Der Dieter, kennst du nicht? Der Günther.
Ich kenne. Ich kenne ja, ja.
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่น้อง
Der hier ist, der hier.
สวัสดีพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขทุกคนพี่น้อง
Aber wir dürfen eigentlich da gar nicht wirklich sitzen.
ยายบลพาพ่อใหญ่มาหาหมู่
Das ist alles verboten.
กำลังจะสั่งอาหารกินข้าวพี่น้อง
Aber
กำลังสิสั่งข้าวกิน
bis um 9 Uhr können wir da sitzen, müssen das Bier bestellen, dann müssen wir schlafen.
ยายบลกินเอง อันนี้จะเป็น เขาเอิ้นนี่หยังก่อน มัสยิด
Ja.
อิสลามนะคะพี่น้องมัสยิดอิสลาม
Alles ist verboten. Ach so.
นี่ตึกด้านนี่พี่น้องเห็นบ่
Ha?
มันจะมืดๆแน่เนาะ มัสยิดอิสลามพะนะ
Wir sind bei der Moschee jetzt.
Es sind jetzt Moslems.
เธอคุณก็นะพี่น้อง
Weißt du, wo du immer gesessen bist zum Frühstücksbier.
นั่นแหละที่ เห็นอยู่นั่นเป็นตึกมัสยิด
Es sind jetzt Moslems.
Bangla ist nichts los.
อิสลามมูลนิธิ อิสลามนะคะพี่น้อง
Wann die Bevölkerung, aber jetzt, wir waren vor
บัดนี้ เข้ามาในนี่ จะเป็นซอย
3 oder 4 Tagen, wollten wir in eine Bar gehen, da haben wir alles zugehört.
ต้นเขา เป็นซอยต้นเขาถนนพระบารมี
Also brauchst nicht kommen, da gibt's nichts da.
ถนนพระบารมีว่าซั่น ออกไปหน้าหาด ออกไป กัด ออกไป กัมมาลาพี่น้อง
Ja, ja. Der Günther wohnt in seiner Wohnung jetzt.
ถนนเส้นนี้จะออกไปกัมมาลา
Ja. Der war zuerst in Katar drüben, in Katar die 14 Tage, und jetzt ist er da und
ถนนเส้นนี้จะออกไปกัมมาลาพี่น้องมีทางหน้าหาด ไปหาดอิหยังก่อน หาดโลมา ออกไปหาดโลมาแล้วก็ขึ้นไปกัมมา ลา
Alles ist zu.
นี่ยายบลสิกินข้าวซุ้มพ่อใหญ่นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละพี่น้อง เพิ่นคุยกันเพิ่นบ่กินข้าวดอก
Das weiß ich nicht, das weiß ich nicht.
เพิ่นกินแต่เบียร์
Aber viele sind zu.
ซุ้มพ่อ ใหญ่กินเบียร์
Der wird auch zu sein, weil da ist ja kein Mensch da. Da ist kein Mensch da.
ยายบลซุกสั่งอัน สั่งไอ้ต้มยำปลาพี่น้อง
Nichts, Um meine,
ต้มยำปลากับข้าวสวย
es gibt keinen Alkohol.
กำลังเฮ็ดอยู่
Ja, beim 7-Eleven kann man sich gehen. Der Laden weiß ich zwar nicht, aber kaufen kannst du. Aber du kannst einfach nicht irgendwo in ein Restaurant gehen,
เมืองราตรีเนาะ
das ist gar kein Alkohol. Du kannst essen gehen,
จากกลางค่ำกลางคืนจากกลาง
aber Alkohol gibt es keinen.
เว็นจังใดแต่สวดสวดอยู่
Also für die ist es nichts. War ich die Tonrecht
พุ่นละ
selber.
พุ่นละสมพ่อใหญ่เพิ่นนั่งคุยกันอยู่สี่ห้าคนเพิ่นพี่น้อง
Ja, genau, genau.
ร้านอาหารนี่จะเป็นร้านอาหารของคนใต้นะพี่น้อง
Jetzt braucht da noch mehr.
ร้านอาหารคนใต้แต่ว่าเฮ็ดอาหารตามสั่งได้ทั้งไทยทั้งใต้ทั้งฝรั่ง
Nichts los.
ต่างชาตินะ คะ
Weiber gibt es ganz wenige, nur teuer.
นั่ง เบิ่งรถ
Keine Route nehmen.
ฝนตก
<laughs>
อากาศหนาวพี่น้อง
Hast du Kontakt mit der?
Nobody at home.
Hast du Kontakt mit der? Nein. Nicht. Oh, gut, gut. Oh.
นี่ยายบล
Aha.
ใจบ่ดีพี่น้อง เป็นหยังบ่ตีวางแลงเนาะ
Oh.
วางแลงลูกสาวโทรมาบอก
Ach so? Ja,
หมาน้องจินนี่อีจินนี่พี่น้อง
Nicht
มันบ่สำบายก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง
gescheiter, weil da ist ja nichts los, da brauchst du nicht
อาจจะเป็นแพ้ยาคุมหรือยังไงก็บ่รู้
Das Jahr kannst du vergessen.
หลังจากที่ยายบลมาเนาะ
Die haben ja schon wieder die Öffnung, haben sie gesagt, zuerst im Oktober,
ได้จักมื้อดอกลูกสาวกับหลานก็เลยพากันไป ซื้อยาคุมมาฉีดให้มัน
jetzt haben sie es wieder verschoben auf November
ฉีด
und
ได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะแล้วมันบ่กินข้าวอยู่3 มื้อบ่กินข้าว2-3 มื้อแล้วบัดนี้หลานก็เลยว่ามันไข้ ก็เลยเอายาพารากับยาแก้แพ้ให้มันกินกินแล้วมันก็ เลยฮาก
Momentan kannst du es vergessen.
ฮากออกทั้งขี้ทั้งฮากว่าซั่นพี่น้อง
Also,
ลูกสาวก็ตกใจก็โทรมาบอกแม่
dann in Aber
ยายบลก็เลยใจบ่ดีนอนก็บ่หลับวางแลงนอน
fällt irgendwann wieder
พากันนอนอยู่ห้องกับพ่อใหญ่ก่อนสิมานี่
passiert, also abwarten auf alle Fälle.
หลานโทรมาบอกก็เป็นห่วงหมา พี่น้อง
Und wie gesagt, es gibt andere Sachen auch.
เป็นห่วง หมา มันฮากออก
Da, Wasser, glaube ich, ist besser.
ทั้งขี้แตกทั้งฮาก
Ja?
อันนี้ไอ้พ่อยายบลก็เลยว่า ให้เอาไข่
Ja,
ให้มันกินว่าซั่นตีไข่ให้มันกินลองเบิ่งว่า ซั่นมันถอนพิษได้
Kind, das ist einer
อันนี้มันก็ฮากอะพี่น้องมันก็นอนฮาก
Kind Ich kenne zum Beispiel gar nicht,
อีหลักอีเลียอยู่
meiner.
อันนี้ลูกสาวก็เลยโทรมาหายายบล
Ich kann mich in Luft auflösen
แม่ จินนี่จักสิตายสิยังเด้อแม่เอ้ยซั่นทั้งฮากทั้งขี้
und irgendwie vielleicht in Untersee
แตกว่าซั่น ก็เลย
werden, ja.
เว้ากัน ยายบลก็เลยบอกให้ลูกสาวน่ะเอาบักแฟงบักฟักแฟงเขียวห่อขูดขูดแล้วก็ปั้นเอาน้ำมันแล้วก็ตีใส่ไข่กรอกเบิ่งห่ามันล้างพิษได้ห่ามันนั่นได้
Dann
มันก็กลางคืนแล้วเนาะพี่น้อง
Setzen.
ใส่ผัดได้ไหมจ๊ะ
นะ
ใส่พริกได้ไหม
ใส่อ๋อไม่เผ็ดเท่าไหร่ก็ได้เผ็ดนิดนิดหน่อยก็ได้ เอาล่ะอันนี้ยายบลก็เลยบอก
Nein, dabei
ลูกสาวเอาไข่ใส่
Also,
บักฟักแบบบักฟักแป้งเฮาขูดเอาแต่เนื้อมันนะพี่น้องเอามาปั้นเอา
okay. Was
น้ำมัน
hast du jetzt eigentlich?
แล้วก็ตีใส่กับไข่แล้วก็กรอกเบิ่งว่าซั่น ให้มันถอนพิษให้มันฮากออก
Das WhatsApp.
อันนี้ลูกสาวกับหลานก็เลยเฮ็ด
Also ich habe
ขอบคุณ ค่ะ
die Nummer nicht irgendwie, oder ich bin nicht im WhatsApp.
จ้ะ อันนี้ก็เลย
Ja, WhatsApp.
เฮ็ดให้กินว่าซั่น
Muss man mal
นอนแล้วแม่ว่าซั่นยายบลโทรไปว่าหั่นว่ามันนอนแล้ว
glaube ich,
มันนอนหายใจแงบๆอยู่ล่ะแม่ว่าซั่น
antworten und
บ่ทันตายดอกว่าซั่น โอ้ยยายบลก็เลยคิดนำพี่น้องคิดนำหมา
dann können wir,
ยายบลเลี้ยงมา7-8 ปีได้หมาตัวนี้เขาสิเอาไปปล่อยวัด
Normalerweise Müssen Sie dann automatisch kommen, ne?
กำลัง เป็นตาฮัก
Von mir.
กำลังเป็นตาฮักเขาจะเอาไปปล่อยวัดก็เลยขอเขามาเลี้ยง
Nein. Okay. Der Dings sagt da,
เอามาเลี้ยงมันนี่ยายบลเอาเลี้ยงได้2
so,
ปี
ich habe jetzt nichts zum Schreiben.
เลี้ยงได้ 2 ปี
Ich habe jetzt nichts zum Schreiben.
ยายบลก็เลยได้หนีมาอยู่ภูเก็ต
Ja.
มันหูจะความแห้งหมาตัวนี้พี่น้อง
Aha.
หูจะความแห้ง ตั้งแต่พัดเลี้ยงมากอะหัวก็ได้ เสียเงินค่า
Okay, er sagt, der Peter kennt sich da aus.
หมา กัดเขา วัง
Ich will einfach probieren, dass
ดำหน้านั่นน่ะพี่น้อง
der Anruf was gekommen ist.
มันบ่ถือ กันกับพ่อแย่
Und dann wird da irgendwas machen, oder kommen wir dann
นี่น่ะมันบ่ถือกันมันไปแล่นไปใส่เขาว่าอยู่หนทางแล่นไปใส่เขาไปกัดเขาล่ะ
Okay, also dann
ยายบลแล้วเด็ก
macht's gut, gell?
Ja, weil es billiger ist mit dem Ding dann, ne?
ทำขวัญให้ เขา
Ja, er hat mich schon ein paar Mal angerufen, aber
ก็จะ เยอะอยู่เลยกินไม่หมดหรอก
kann
เอาออกสักหน่อยก็ได้
der sagt wieder WhatsApp, ja, der früher kein Internet gehabt.
ก็ให้หลายโพดยันกินบ่เบิด
War immer zu teuer.
ต้มยำปลาพี่น้อง ต้มยำปลากับข้าวสวยร้อนๆอากาศเย็นๆ จ้าขอบคุณมาก กินข้าว
Beim WhatsApp, oder?
ตัวใหญ่กันหน่อยกินข้าวนี่เหลียวเบิ้งเหลียวเบิ้งเด้
Nur Reis, direkt nur
Normales
บ้านเขา
Reis.
Telefon ist nicht drin.
บ่กินข้าวเนาะ
Schaut aus wie ein Radio, ist aber keiner.
Ja, Reis ist das, ne? Der packt sich rund, aber der sicher das.
Und da ist auf dem WhatsApp ist auf alle Fälle jetzt neu.
Da steht irgendwas mit Reis.
เด้อ เอ้ยสอนความเฮาอะเฮาสิ
Ja,
กินข้าว
Ja, so Suppen da.
normale Anrufe, da war René verletzt.
บ้านเพิ่นบ่กินข้าวบ้านเฮากินข้าวจังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายบลกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ก็นั่น ล่ะ
Ich bin ja schon Profi, ne?
พามานั่งเล่น พามานั่งเล่นนำพ่อใหญ่แล้วก็มากิน
Ich bin ja schon Profi, also ich meine,
ข้าวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นคุยกันคุยหยังแล้วก็สิกลับไปนอน
Vorgestern, vorgestern, vorgestern,
มื้ออื่นก็สิพากันเข้าในเมืองพี่น้อง
ja, der René Geburtstag.
อัน นั้นล่ะเนาะเอากินข้าวนำกันพี่น้องบ๊ายบาย
Ah, du Geburt, ja, wenn man,
บ่สำบายใจคิดนำน้องหมานำอีเจมมี่พี่น้องโอ้ยเนาะ
ja, 24.